นายนายนายก็กราบสวัสดีทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ใน map Brookhaven เนาะก็ วันนี้ ผมจะไปถามเพื่อนคนนี้ก่อน เขาไม่รวยเลยนะทุกคน สรุปว่าไอ้ดำตับเป็ดนั่นมันไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรานั้น เพื่อน เพื่อนอะจนมากเลยนะ ขอโทษด้วยนะ พอดีว่าฉันคือประธานบริษัท เฮ้ย เป็นประธานบริษัทได้ไง ดูสิฐานะการแต่งตัวของฉันมีหูฟังเราบอก แล้วก็จะมีภาพปิดตา ว่าฉันน่ะ แค่ปิดตาเท่านั้น อยากมีแค่ตาข้างเดียว ขอโทษด้วยนะเจ้าหนู เธอน่ะไม่ต้องมาทำงานร้านฉัน ได้โปรดเถอะครับ ผมขอทำงานหน่อยครับ ไม่ได้ ฉันไม่ทำ เจ้าหนู เธอน่ะไปซะ เธอไปหาบ้านคนรวยคนนั้นไป น่าอยู่ตรงนั้นเลย ได้เวลาเสร็จแล้ว <laughs> อะไรเสร็จแล้ว อยากหมั่นไส้คนรวยมาก หมั่นไส้จริงๆ ทำไมคนสร้างบ้านมันน่าเกลียดจัง หมั่นไส้ รถก็ล็อกด้วย <laughs> เจ้าหนู มาอะไรที่บ้านฉันล่ะ นี่ใช่บ้านเขาไหม ไม่ใช่นะทุกคน ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ ไอ้ดำ แกน่ะ แกคือคนจนใช่ไหม ขอโทษด้วยนะ ฉันคือประธานบริษัทอีกแล้ว ว้าย จะกลัวแล้วนะ คือผมทำหน้าปกคลิปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะ ทำหน้าปกคลิปแล้ว นาย นี่มันจะยากเลยเจ้าหนู เธอตามฉันมา อ้าวยังไง ตามมันมาเพื่อ ดูหน้าฉันเข้าไว้ ดูสิ เมืองนี้ มันไส้คนนี้จริงๆ ผมโกรธแค้นมันมาก งอนแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมงอนไอ้ดำตับเป็ดแล้ว นายอ่ะดูฉันเอาไว้นะ ฉันสูงกว่านาย นายไม่กินนม แต่ละวันก็ไม่กินนมเลย ไม่สูงเท่าฉันเลยนะยีหนู ฉันไม่ใช่ยีหนูนะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงด้วย คือมันบอกไอ้คนนั้นมันบอกว่า เจ้าหนูนะทุกคน จะบ้าเหรอ 6 5 4 9นายไม่รู้จักช่องฉันเหรอ <laughs> แกล้งเพื่อนทุกคืนหรือแกล้งเพื่อนเลย แล้วเพื่อนเขียนว่าอะไรอ่ะ เฮเว่น เดี๋ยวนี่มันตรงกับชื่อผมเลยนะทุกคน อย่าบอกนะเพื่อนเขียน อ๋อไม่ใช่นะทุกคน นี่มันคือชื่อแล้วที่มันเขียนมาอยู่แล้ว โอเค เราเขียนว่า เดี๋ยวเราเขียนว่าจำดู เดี๋ยวเขียนก่อนแป๊บนึง ถ้าใครยังไม่เห็นหน้าปกคลิปผมนะ ผมเปิดเป็นสาธารณะนะ ผมเปิดเป็นสาธารณะเนาะ โอเค ไหน เราเด็กอยู่ไหน หาก่อนนะทุกคน นี่ไง ดำดำ <laughs> คือมันจะเขียนได้ไหม หรือว่ามันจะเป็น ตัวชาร์ปทุกคนของผมก็ไม่แน่ใจนะ คือถ้าเป็นตัวชาร์ปอะน่าจะไม่ได้นะ ดำด้วย สีดำๆด้วย อะไรอะ มันเป็นตัวชาร์ปนะทุกคน มันไม่เขียน อ๋อ แสดงว่าแบบนี้ห้ามเขียนด่ากันว่าดำ ไหนลองเขียน ในสแปม ในข้อความดูดิ ไหนลองเขียนว่าดำดูดิ ดำ ดำ ไม่ได้นะทุกคน ผมบอกแล้ว คือคำนี้ ห้ามด่ากันว่าดำนะทุกคน อ๋อ แบบนี้ห้ามด่ากันว่าดำนะทุกคน มันเป็นตัวชาร์ปเลยนะ แล้วถ้าสมมติว่าใครอ่ะ ไอ้นี่ เดี๋ยวนะถ้าจะล็อกรถไปถึงไหน ก็เดี๋ยวเราไปหาบ้านหลัง อุ้ย เจอบ้านนายคนนี้ด้วยนะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องรับแอดยังไงล่ะ <laughs> เพราะว่าฉันมีเพื่อนน้อยยังไงล่ะ เพราะฉันเพิ่งสมัครรหัส ID Roblox ใหม่มาเล่น จะ รับแอดผมไหมเนี่ย ถ้าเขาไม่รับก็แย่เลยนะ หรือว่าเขา ไม่รับผม เดี๋ยวผมเริ่มมาใหม่ดิ มันเป็น คำว่าอะไรนะอ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวเขารับผมยังนะทุกคนเขายังไม่รับผมเลยนะทุกคน เรานั้นจะต้องหาทางเข้าบ้าน เรานั้นจะไม่ใช้วิธีโง่ๆนะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือไอ้ที่นอนโง่ๆอันนี้ นะ เรานั้นไม่ได้นอนเลย สบาย จะมาบ้าแล้วเราต้องทำภารกิจนะทุกคนเฮ้ยเข้ามา มาเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน ไม่นะไม่นะ ฉันเกือบตาย เจ้าหนูมาเลยหน้าบ้านฉันเหรอ เข้าบ้านฉันเหรอ วิ นี่เขายืนเฝ้าหน้าประตูเลยเขาบอกว่าอะไรโอเค อะไรอ่ะ เดี๋ยว โอเค จะบอกนะเปิดประตูให้เรา เปิด ได้โปรดเปิดให้ผมทีเดี๋ยว โอ้เฮ้ยผมเป็นรูเมทขอบคุณขอบคุณเพื่อนขอบคุณขอบคุณเอ้า What the เดี๋ยว โอ๊ย โทรศัพท์ตกแล้วแป๊บนึงโอเค คือ ให้เป็น roommate นะทุกคนให้เป็น roommate ปุ๊บแบนปั๊บ
Later.
คอยดูเถอะ
2,000 years later.
ต้องมีวิธีเข้าที่ง่าย มันเข้าได้ไหมแบบนี้ ชุบชุบชุบ มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะทุกคนเรานั้นจะต้องออกจากเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนแล้วคุณรับผมไหม เขาไม่รับ ไม่รับ
A few moments later.
กวนโอ๊ยหรือเปล่า เพื่อน ได้ คือเขาแบนผมแล้วคือเขาไม่ให้เข้าบ้านด้วยนะ คือเขาแบนแล้วก็คือแบนเลยนะไม่เปิดประตูเลยนะหรือว่าจะกด ปลดแบนให้เลยนะอ่ะก็ซึ่งในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมนะทุกคนผมทำหน้าปกคลิปนะ